ส่งงาน Toyota Revo ครับทำกุญแจรีโมทใหม่หนึ่งดอกนะครับ ของเดิมมาด้วยอาการ อิโมล่มนะครับ เดี๋ยวเราทำการทดสอบนะครับ กดล็อกฮะ รถล็อกปกติแล้วนะครับ กดคลายล็อกฮะ เรียบร้อยฮะต่อมาทดสอบระบบ การสตาร์ทนะครับคราวนี้อาจจะต้อง เหยียบคลัตช์นะครับ ขออนุญาตนะครับ เหยียบคลัตช์นะครับ ขออนุญาตขึ้นนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยนะครับ อิโมดับนะครับ รถใช้งานได้นะฮะ มาดูอีกทีครับ ทดสอบล็อกนะฮะ เห็นไหมฮะเซนล็อกทำงานนะครับ กดคลายล็อก เรียบร้อยฮะ ก็ทำกุญแจรีโมทกับน้านะครับน้ากัดดอกให้ฟรีนะครับไม่ต้องเสียค่ากัดดอกรุ่นนี้เป็นร่องเรือด้วยนะฮะใครสนใจก็ walk in หน้าร้านได้เลยครับ